สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มายากับน้อง Buakaew KengTung ทางเหมือนเก่ายาวค่ะ มื้อนี้เป็นเหมือนเก่ายาวนามีแต่ครีม <laughs> ก็วันนี้น้อง Buakaew ตี้ป้าบีบีน้องๆเฮากะขึ้นลอยกะขึ้นแอน <laughs> เนี่ยกา LN ตีแอนปังแป้นค่ะว่าแต่ตีแอนนั่นที่มีอีสังคือเฮาตวยและที่มีอีสังตีนาตื่นเต้นคือเฮาไปตวยแล้วเป็นสังน้อง Buakaew ต้องขึ้นไปตีแอนนั่น ไปตวยจอมกันค่ะหาก่ออ่ะก่ออ่ะ ก่อปังแป้น อาคา <laughs> มีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ อย่างเมื่อ อย่างเมื่อก็คือวันนี้จะไปขึ้นดอยนะคะ ก็คือตามคำขอของพี่ๆทุกๆคนก็คืออยากให้น้อง Buakaew ขึ้นดอยวันก่อนน้อง Buakaew ก็ไปเอาหน่อมาแล้ว ติดตามชีวิตของพี่ชายเนาะก็วันนี้ก็คือจะลุยแบบรัวๆก็คือแบบไปกับพี่ชายอีกเช่นเคย แต่ว่าคราวนี้ก็คือจะไปที่หมู่บ้านอาข่าหรือว่าพี่น้องอาข่าเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเอ้ยที่นั่นเขามีอะไรให้เราชื่นชมบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าตื่นใจ ตื่นเต้นเนาะที่น่าตื่นเต้นให้เราได้ชมหรือเปล่า นานๆที อันนี้ก็คือจะบอกว่าเป็นในรอบหลายๆปีเหมือนกันนะ ที่เราจะไปแอนนั่นเองนะคะ ไปเกาะเป็นพี่น้องอาข่าเรียกหลายชื่อเลย เดี๋ยวเราติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ ตอนนี้มายังไม่ได้ครึ่งทางนะคะ ดูสภาพน้อง Buakaew ตอนนี้ก่อน แล้วก็คือนี่ทางที่เราจะขึ้นไปนะ ตอนนี้เดินขึ้นมาด้วยกันแค่2คนนะคะ เพราะว่าพี่ชายยังไม่ขึ้นมาเนาะ ดู บอกได้คำเดียวว่าตอนนี้ร้อน แล้วก็เหงื่อไหล แล้วก็ทุกคนดูนี่ ทางที่มา ทั้งสูงทั้งชัน ขึ้นมานี่คือแบบเมื่อยขาสุดๆเลยทุกคนดูสิ คือแบบลุยสุดๆในวันนี้นะคะ แล้วก็แถมจากที่บ้านมาคนเดียวแล้วก็มากัน2คนกับพี่เขาอีกซะด้วยไม่มีผู้ชายมาตามเลย <laughs> เนาะวันนี้เราแบบ จัดเต็มเพื่อพี่ๆทุกคนนะคะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะทุกคน ก็คือตามคำขอนะคะ แล้ววันนี้ก็จัดให้แล้วเนาะ มาแบบเหงื่อไหลเลย <laughs> อารมณ์แบบอาสักที่เป้มาเป็นขึงเลยนะ <laughs> อาสักเป้เหอะมาเป็นขึงไหนอะ
ใจเชี่ย
ใจเสีย
หมอยนะหมอยนะ
มอยนะ เหงื่อไหลหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่ ประมาณ นับจากตรงนี้ไปเนี่ยประมาณอีกชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งกว่าที่จะถึงนะ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ครึ่งทางไง เราเดินจากที่หมู่บ้านอะมาตรงนี้รู้สึกว่าจะชั่วโมงนึงแล้ว หรือว่า30นาทีแล้วนะโหคือแบบ เหนื่อยค่ะตอนนี้ <laughs> ทั้งเหนื่อยทั้งหอบดีนะเนี่ยที่น้อง Buakaew ไม่ได้แต่งหน้ามาดู อันนี้นะคือที่หน้าไม่แต่งนะ แต่ว่าเขียนคิ้วทาปากแค่เขียนคิ้วทาปากแต่หน้านี่คือแบบ เหมือนทุกคนเห็นวันนั้นนะคะดู ระยะทางของเราค่ะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะทุกคนจะได้เดินขึ้นไปถึงที่นู่นไวๆเนาะนี่เหนื่อยกันมากเลยก็มานั่งพักกันที่ตรงนี้นะคะ <laughs> ทุกคนดูยันระยะทางแล้วก็ดูดอยที่เราจะต้องขึ้นไป <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ เนาะต้องรอดต้องรอด ท่องไว้ในใจว่าเอ้ยต้องรอด ฉันต้องรอดสิ <laughs> ขึ้นไปแบบสูงมาก แล้วดูวิวบรรยากาศค่ะ เนาะ <laughs> ทุกคน ขึ้นมาสูงแล้ว เห็นวิวแล้วค่ะ วิวที่สวยงามนะคะ แต่ตอนนี้แดดยังไม่ออกนะคะทุกคน โอ้ ก็ขึ้นมาเป็นที่สูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเนาะ แล้วระยะเส้นทางที่เราขึ้นมาดูนี่ <laughs> แล้วก็ต้องมานั่งพักอีกค่ะ แล้วก็ต้องขึ้นไปอีกค่ะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะทุกคน ทุกคนดูนี่สิมาถึงตรงนี้ก็จะมีนาด้วยแล้วก็จะมียอดเขา โอ้โหเนาะ เนาะ และอันนี้ก็จะเป็นระยะทางที่เราต้องไปนะ เหนื่อย
พญานาคเลย
<laughs> แล้วก็นี่ ยอดดอยก็จะมี หมอกปกคลุมแบบนี้นะคะ เป็นวิวที่สวยงาม ข้างล่างก็จะมีนาเนาะอันนี้ก็จะเป็นนาพี่น้องของพี่น้องชาวดอยเลยทันทีนะคะพี่น้องอาขา พี่น้องอาขาอะไรเนี่ย ช่างไหน ขึ้นไรอ่ะ
เกินหน่อย
เกิน <laughs> ทางขึ้นหรือเปล่าเนาะเขาทำทางขึ้นเพื่อที่จะขึ้นไปหาเห็ดหาหน่อในป่าที่ตรงนี้นะคะ เฮ้ยเนาะ โอ้อันนั้นก็เหมือนเป็นน้ำจืดนะ
อันนั้นเป็นไทย
ไฮ ทุกคน คือลอยแบบลอยนั่นก็จันจันกำเนิดนั่นนะตัว แตกหน้าผากกำเนิดนั่น โอ้ ทำไร่นะคะทุกคน ดูนี่ อันนี้คือไร่นะ แล้วก็มีหมอกปกคลุมด้วย โอ้ อีชัง บ้านเขามีแล้วนี่กะ โอ้นั่นไงทางที่เราจะต้องไป นั่นขึ้นลอยตรงนั้น โอ้ย เนาะ มาเปิดหูเปิดตานะคะ แต่มีคนทักว่าอ้วนอันนี้มาออกกำลังกายค่ะ โอ้โห จะบอกว่าสถานที่ร้านวิวค่ะทุกคน สวยงามมาก โหเห็นแบบนี้แล้วสวยงามค่ะ คลิปนี้น่าจะมี EP 2 เพราะว่าแค่เดินทางเราก็ชมวิวไปด้วย ถ่ายไปด้วย กว่าจะถึงก็คือได้แล้วมั้งคลิปหนึ่งเนาะโอ้โห คือวิวสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนดูสิ เนาะ <laughs> วิธีสื่อสารของคนที่นี่ <laughs> เขาต้องเรียกแบบนี้ ดูสิ วิวบรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ <laughs> เป็นไร่ตะกี้นะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี นาอีกด้วย นี่ วิวแบบ วิวอะสุดยอด แต่เราอะเหนื่อย เพราะมันขึ้นสูงจริงๆ ขึ้นสูงสุดๆเลย สูงแบบไม่ไหวนะคะทุกคนดูสิ โอ้ยเนาะ <laughs> วันนี้เที่ยวชมธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ อันนี้คือแม่ค้านะคะ เอา
Ina yang ma no te bung lo
ข้าวหนมห่อใบตองขึ้นไปขายค่ะ
ko ka
คือ เขากำลังจะเอาวัวลงไปเลี้ยงนะคะ ในทุ่งหรือเปล่าเนาะ นี่ไง ดูสิ โอ้ จะเอาลงไปเลี้ยงข้างล่าง ก็ว่าเลยเนาะ วัวเยอะอยู่เหมือน กันนะเนี่ย
Ni ma do le mo tu nai. De tu nai. Ko ko
มันผูกกำเฮากะ
No no ni come on.
โอ้โห คือแบบ เนาะ <laughs>
แดงบัว
ทุกคนดูนี่สิคะ พอมาถึงที่ตรงนี้นะ นี่ มองเห็นหมู่บ้านค่ะ คือแบบว่า วิวสวยมาก แล้วก็ข้างล่างที่ตรงนี้นะ มีนาด้วย นี่ มีนาด้วยค่ะ เป็นวิวที่สุดยอดมาก ดีนะเนี่ยที่วันนี้แดดไม่ออก ถ้าแดดออกนี่ <laughs> ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าแค่ขึ้นมาแบบแดดไม่ออกนี่ก็คือแบบสาหัสแล้วนะคะ ดู ต้องมานั่งค่ะ มีเราแค่สองคนนี่ <laughs> โอ้โห ถ้าแบบนี้นี่คือแบบ ถ้าขึ้นมานี่แนะนำให้มี 3-4 คนนะ จะได้แบบ ดีหน่อย สองคนนี้ก็คือรู้สึกว่าจะเงียบไปนิดนึง <laughs> แล้วตอนนี้ก็คือแบบมองไปอะไม่รู้ว่าตรงนั้นคือที่ไหนแล้วนะ เพราะว่า เนาะมันเห็นแค่จุดเล็กๆแค่นิดเดียวมีที่เดียวอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่รู้นะคะ ว่ามันคือที่ไหนนะคะ มาตั้งไกลยังไม่ถึงนะทุกคน นี่ มาเจอผลไม้ป่าค่ะ กินมันนี้ไม่ไรหรอ
อะไรนะ
ดู
มึงกันเออ
ลักษณะแบบเนี้ย มันเหมือนพุทราเลยนะ แต่กินตอนนี้ไม่ได้เขาต้องเอาไปนึ่ง แล้วค่อยกิน อันนี้เขาเรียกว่า
มาข้าวเหนียว
หมากข้าวเหนียว ดูต้น มีหนามทั้งต้นเลย เออเนาะแล้วก็ลูกมันก็ดกด้วยทุกคนดูสิ โอ้โห เหนื่อย เหนื่อยบอกได้คำนี้ว่าเหนื่อย ดู วิวค่ะ สูงมากเลยนะคะตอนนี้ เหนื่อยแล้วก็หอบมาก ตอนนี้เท้าขยับไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> มันเหนื่อยจริงๆค่ะทุกคน ขอกำลังใจหน่อยค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงที่ตรงนี้ก็จะเห็นผลไม้ป่านะคะ อันนี้ที่เชียงตุงเราจะเรียกว่าหมากขามป้อมนะคะทุกคน นี่นะ มีลักษณะลูกแบบนี้ ที่ไทยเรียกว่าอะไร คอมเมนต์บอกน้องบัวแก้วด้วยนะคะ มีต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ดกอยู่เหมือนกันดูสิ เนาะ แล้วจะขอถามว่ามันอีกไกลไหมกว่าที่จะถึง สวยงามค่ะ ทางค่ะ แล้วก็มาดูอันนี้ทุกคน วิวสวย สวยงามมาก แต่ว่าน้องแก้ว เหนื่อยค่ะตอนนี้นะคะ เพราะอะไรใช่ไหม โอ้เฮ้ย ไตนั่นก็กาบ้านเขานะ นู่
มันถึงไกลขนาดมันถึงกา
แล้วก็มีเพื่อนควันนู่นนะนาย
เฮ้ยนั่นเป็นที่ไหนพี่วะ
<laughs> โอ้ย ตอนนี้บอกเลยคำนี้ป่ะ เหนื่อย ตอนคือเดินขึ้นมานะทุกคนช้าน้องแกดูเวลาคือ7 โมงเช้าพอดี ตอนนี้9 โมงกว่าๆแล้ว ยังไม่ถึงเลยค่ะ แสดงว่าเราเดินทางมาเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณนะคะ คือประมาณเท่าไหร่เนี่ย ก็ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงอะประมาณน่าจะประมาณอีก30 นาทีน่าจะถึงนะคะ เพราะว่าเจอคุณยายคนที่ในหมู่บ้านตะกี้ เขาบอกว่า เออ เดินไปอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้ว เรามาลุ้นกันว่าจะถึงไหม แล้วก็ขึ้นไปถึงที่นู่น เวลาจะได้ประมาณเท่าไหร่นะคะโน้แค่ตอนไปคุยกับพี่ชาย พี่ชายบอกว่า เออเนี่ย ไม่ไกล เดินขึ้นไปประมาณ1 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่แล้วนะคะ สุดก็ถึงแล้วนะคะ นี่ ถึงแล้วค่ะ ที่มาถึงที่นี่นะคะก็คือ9:24 นาทีนะคะ เราเดินขึ้นมาตอน7 โมงค่ะ ก็มาถึงที่นี่ก็คือ3 ชั่วโมงกว่าๆเลยทันที โอ้โห ใช้เวลาเดินขึ้นไปอีก อันนี้ก็คือหมู่บ้านเขาแล้วนะคะ เขาก็อยู่ตามแบบนี้เองนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ เราไปต่อ EP หน้าพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ